ไม่ถ่ายวิดีโอถ่ายรูป เออมีนะ มีวินด้วยนั่งอยู่ไหนวะ
ไปฝั่งไหนเหรอ
อะไรมันก็ไม่ถึงหัวเข่ามีแพรด้วยเปล่า
ฮะ
นี่เป็นไอ้ไอ้แท่นเนี่ย
แพร
แท่นทหารมันยืนประกาศ
อ๋อ
เหรอ
นี่ก็แจกแพร
มันยืนประกาศเรียกคนเรียกรถรถใหญ่ให้จอด
เหรอ ต้องใส่แท่นเหรอ
เห็นเด็กเขาเปิดแล้ว
ต้องเปิดเหรอ
สองคันนี้
สูง บิ๊กซี
ตอนนี้มันกะว่า มาไม่เอาไว้เลย น้ำไหม
เหม็นใครก็สู้ไม่ค้าไม่ได้นะ ถ้าไม่ขายก็
อ๋อขายใช่แล้วไม่เล่น โอ้ยนี่ไง
เนี่ยชุดเชิ้ตรองทงรองเท้า
ไอ้กระโปรงกางเกงเต็มเลย บางสนุกนะมามานี่มา
กันน้ำ เท้าบูท ถ้าไม่ค้าไม่ขายนี่ก็ไม่มีอะไรจะกินกัน
ข้าวสาร
ต้อง
ไม่ใช่เมื่อกี้มันรถมันออก
รถปิกอัพมาบอก
มอไซค์ยังไม่ได้ถ่ายเลย บ้าโหนั่งเลยนั่งตักใช่ไหม
ดูนะ
โห วิ่งสบายเลย
จะถ่ายไปถึงไหนแล้ว
ว้าว
ฮะ
โดดละโดดละ
ถ่ายเข้าวัดลาดปลาดุก
งาน
อะไรอะไรอะไร
เนี่ยรถหมู่บ้านพฤกษายังวิ่งได้
นั่งฝากวิ่งได้
วิ่งได้แล้ว
วิ่งแค่ข้างนอกไงเข้าเข้าออก เข้าในหมู่บ้านไม่ได้
โอ้โหโอ้โหมาเรียกไม่ได้อีก
ขายน้ำ
น้องหมา
อืม ท่วมเลย ตอนช่วงน้ำเยอะมันท่วมไหมข้างหน้า
ทั่วไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
เออท่วมแล้วว่ามันเพลงติ่งติ่งโบก
น้ำแทงเลยครับ
ตอนวันนั้นมาท่วมท่วมขอบเลยนะเออ
รถเมล์สถานี โอ้ย ทำไมวิ่งข้ามรถสะพานโน้นอ่ะ
เขาต้องเอาอะไรมาปิดหน้า อืม
อืม
ใช่
เข้า เข้ากับไทยมา
เขาเข้าตรงนี้
รถขยะก็วิ่งไม่เกรงใจใคร
อืม เข้าไทยมาร์ทไง
อืม
ไทมาร์ทมันแคบกว่า
เอ้ยรถนี้ก็จอดขวางมา
อ้าวอย่างนี้มาจอดขวาง
อ้าวไม่เข้าอ่ะ
ช่วงนี้ไปได้ปะ
ช่วงนี้ออกไม่ได้แต่ว่ามัน
ติดสะพาน
ไม่อยู่ฝั่ง
มันออกได้นะ แต่มันเป็นหมุนเลย
อ้าว ทำไมจอดอ่ะ
รถรับจ้าง
อ๋อ เหมือนมีเพื่อน
ก็เสิร์ฟเขาอ่ะ
มีคนเข้าออก
ฮะ
อืมแค่ตรงนี้เลย
อ๋อคนเห็นหน้า
จ้า
จ้า ไม่ลง พฤกษาสาม ง่ายกว่าสะอาด
ลมเงาไม้
ไม่ลึกแบบนี้ ถ้าตอนลึกมากคงลึกมาก
เนี่ยตรงแถวตรงนี้
นี่ไงก็
มันออกได้แบบนี้ มานี่แล้วก็โดดตึ้งลงมา
ขายไม้กวาดเหรอ
อืม
ทำความสะอาดขายไม้กวาด
โอ้ตอนนี้ก็เลย
แต่นู้นจอด เขาจอด
ถึงวัดลาดปลาดุกแล้ว ถึงวัดลาดปลาดุกแล้ว เออ เออ ถึงเนี่ยทางวิ่งเข้ามาในซอยวัดลาดปลาดุกอ่ะ ฮะ ได้เนี่ยก็นี่ก็นั่งอยู่บนรถอยู่เนี่ย เออ
น้ำมันก็ลงไปไอ้ทางแดง
ยังครึ่ง
อืม
ครึ่งล้อ ลงเยอะอยู่ วันนั้นเห็นวันนั้นจำรถสีแดงตรงนี้ได้ปะล่ะวันนั้นที่มันท่วมเกือบครึ่ง ครึ่งครึ่งกระโปรงเลยอะวันนี้เหลือแค่ครึ่งล้อแล้ว อ๋อฮะ อ๋อฮะ
เออ เดินเก่งนะดีนะ
เออเออดิ โอ้ยมีเยอะเลยถึงผมจำผมจำทางที่ไม่ออกมาทางบ้านคุณแล้วที่ไปออกบ้าน
โอ้โห
Poon Ploy ป่ะ เกือบถึงลิ้นปี่อ่ะ แต่ถนนนะมัน ปกตินะ
ลงมาก็คือข้ามทาง
อือฮะ เออเออเออเดี๋ยวไงถึงบ้านเนี่ย ฮะ ยังไม่ได้แวะยังไม่ทำอะไรเลยกลับมาก็ตอนนี้เข้าบ้านก่อน
เกือบสิบเซนได้
เออ อ๋อฮะ
ฟ้า
ไม่ถึงหกสิบ
ผมไม่โตจัง
เออว่า เออเออเออ
โอ้โหมาสบายอะ
มีบัลลังก์นะ
เหมาะ เหมาะ ไม่ต้องปีน
ไม่เห็นถนนแล้วเนี่ย ไว้ด้วย
อ๋อบ่อย
เราบอกไปพฤกษาเขาแล้วกัน
<laughs> จะแวะข้างทาง
อีนี่
ไอ้ว่า มันจะแอ้งแอ้งยังไงมันจะลงไปเหรอ ในบางสยาม
ไปขึ้น บ้านคนรวย
พฤกษาสามแยกบางพู อาวิโก้คันเมื่อกี้
ใครจะลงนั่นอ่ะเขาลงตรงไหน
ผมก็โทรบอกว่า
เขาตะโกนบอกแล้ว
ครับสถานวัดด้วยครับพี่
ค่ะ
ค่ะ
อิงอิงอิง
ไม่มาเร็วเหลือเกิน
โอ้โหนี่เป็นโอ้โห เรา
อืมชลดาอวม
คือแบบนั้นใช่ไหมเข้าหมู่บ้าน
หรือว่าลูก
ของเองเดียวก็เต็มลำ
ว่าอย่างเงี้ย รถเป็นสิบเลยเนี่ยไอ้ของไม่รู้เนี่ย
เหรอ
ไอ้คันที่ผมตอนนั้นที่มันโผล่อยู่แล้วเห็นเนี่ยนะ บ้านมันใหญ่
เปลี่ยนศักดิ์ รวมนะ
แถวที่ไปเนี่ย
แน่นอน
นั่งอยู่บ้านหอ
อวมมาเปลี่ยนสิ ไม่เหลือ
โอ้โห
เดี๋ยวครับ
ครับผม
ฮะ
ดู
อ่าแล้ว
เชียงรายเยอะ
นี่เรา ของเรายังอยู่
แต่ว่าตรงนี้มันแห้งไป
ร้านล้างรถไม่โดนอ่ะนี่
อืม
รับล้างวันนี้
ตรงนี้มันสูง
นี่เส้นหลังหมู่บ้านน่าจะเข้าได้นะ
ขายสอนน่ะเหรอ
อืม
ลอง
ลอง
ลองไปดูก่อน
เลยไปดู แสดงว่าข้างนอกนี่ไม่ท่วมรถจอดกันเต็ม
พฤกษาสิบสี่พฤกษาสิบเก้า
ท่วมแต่ข้างใน
สามสิบบาทไปไหนไม่รู้นะ
อืม
ปากทาง
ปากทาง
อยู่ปากทางสามสิบบาทแยกครูร้อยห้าสิบ
โดนก่อนพฤกษาอีก
ก็บอกไปตรงนี้
บ้านเติมรักอ่ะ
มีเขามายื่นเอกสารห้าพันบาทแล้ว
เหรอ
อืม
ต้องแล้วเราต้องมา
นี่ของบางคูรัต
อ่ะ
ยื่นนะ
บางคน
ไม่ต้อง
ของเราไม่ต้อง
แล้วเราไม่ต้องเหรอ
เราผู้ใหญ่ก็ทำไปแล้ว
จริงเหรอมันต้องเจ้าของบ้านมันต้องมาเซ็นนะ
บอกว่าได้แล้วผมก็ไม่รู้ของเขาเหมือนกัน
อืมเราต้องมาเซ็นนะที่นี่เขายังมาเซ็นกัน ต้องถามผู้ใหญ่บ้าน
นี่ถนนนี้แห้งนะเนี่ย
เออถนนแห้ง
ก่อนจะไม่ได้
แต่มัน คันกั้นไปเอาไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ
สวนไหมล่ะ
เนี่ยเขาจูงหมากันทั้งสี่ห้าตัวไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยวิ่ง
อืม
มันเลี้ยงมาด้วยกันมั้ง
ไม่ใช่นะ
เลยไม่กัด
ดูดิ
ตัวนั้นไม่ต้องจูงเลย
<laughs> เดี๋ยวอยู่กับเจ้าของอะไปยีบาวอะไม่ไหวอะ
โทษเรา
โอ้โหกระโดดข้าม
ถ้ามันเข้าถ้ามันเข้าคล้ายสอนได้มันก็จะถึงสะพานสองเลยไง
อืม
ต่อเดียวท่อนเดียว
ก็ลง
เซเว่นเปิด
เซเว่นนี้เปิด
แห้งแล้วเลย นั่นเพื่อน ขายเป็นพ่อค้าเลย
ของ
เออ ไม่ได้หรอก
อะไร
ขายของ
เรื่องมันไปได้ไม่ติด
ท้องมันแบนมันก็ยิ่ง
แล้วพี่คนหนึ่งเขาลงที่ไหน
ไงก็ดูก่อนอะไรเหลือคนนึง
จะไปดูทางเข้า
จะไปดูทางเข้าคล้ายสอนนะครับ
ขายสอนนี่เข้าได้ไหม